ประเด็นที่น่าสนใจหลังจากที่ทางรัฐบาลสหรัฐอเมริกา จ้างนักเศรษฐศาสตร์หญิงอีก2คนด้วยกัน เพื่อที่จะมาศึกษาเรื่องของผลกระทบและก็มาตรการทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น ถ้าเกิดกรณีคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจน่าคิดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสหรัฐอเมริกายกระดับมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจตั้งแต่เหตุการณ์911ที่ชนตึก World Trade Center และ สู้กับก่อการร้าย และล่าสุดก็ใช้มาตรการคว่ำบาตรที่รุนแรงมากขึ้นกับทางรัสเซียหลังจากที่ก่อสงครามกับยูเครน ตอนนี้เดี๋ยวคงจะต้องไปจับตาดูว่าจะมีมาตรการอะไรใหม่ๆ ต่อจากนี้หรือเปล่าครับ เรื่องนี้ทางสำนักข่าวต่างประเทศก็รายงานว่าทางการของสหรัฐอเมริกา จ้างนักเศรษฐศาสตร์2คนให้มาทำงานที่กระทรวงการคลัง ซึ่งจะต้องศึกษาเรื่องเครื่องมือทางการเงินนโยบายต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาที่เกี่ยวข้องกับการคว่ำบาตรโดยตรง นี่คือหน่วยวิเคราะห์การคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ หรือว่า Sanctions Economic Analysis Unit วิจัยโดยตรงครับเกี่ยวกับเรื่องของความเสียหายของมาตรการคว่ำบาตรว่าก่อนคว่ำบาตรจะเสียหายทางเศรษฐกิจเท่าไหร่ใช้เงินเท่าไหร่ หลังจากคว่ำบาตรไปแล้วจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่สองคนนี้ก็คือเรเชลลินกาสครับซึ่งเคยดำรงตำแหน่งนักเศรษฐศาสตร์ประจำกองทุนการเงินระหว่างประเทศ อีกคนหนึ่งก็คือลีนาบัตนากาครับเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกา เคยทำนโยบายทางด้านเอเชียมาก่อน มารับตำแหน่งประธานและก็รองประธานสองตำแหน่งนี้ก็เปิดขึ้นมารับสองคนนี้โดยตรงเลยนะครับ ถ้าย้อนกันกลับไปดูสหรัฐอเมริกาได้ขยายมาตรการในการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจอย่างกว้างขวางมากขึ้น หลังจากที่ประกาศสงครามก่อการร้ายเพื่อที่จะไปจัดการกับผู้ก่อการร้ายที่โจมตีตึก World Trade Center ในเหตุการณ์911 จากนั้นก็หยิบมาใช้ในมาตรการที่เข้มข้นมากขึ้น ตั้งแต่รัสเซียทำสงครามกับยูเครน ในช่วงต้นปี 2565 แล้วก็พุ่งเป้าไปชัดเจนนะครับที่วลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซีย แล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้อง นักวิจัยบางส่วนก็โต้แย้งด้วยนะครับว่าถ้าอเมริกาโดยเฉพาะเดโมแครตก้าวเข้าไปสู่มาตรการที่คว่ำบาตรมากเกินไป มันจะนำไปสู่เรื่องที่จัดการได้ยาก และเวลาที่ประกาศมาตรการอะไรออกไป จะไปยกเลิกตามหลังมันก็ไม่ง่ายเหมือนกัน สิ่งที่เป็นอยู่ก็คือคุณภาพชีวิตของคนที่สหรัฐอเมริกาเขาคว่ำบาตรในประเทศนั้นๆจะมีปัญหา ขณะที่ไบรอัน เนลสันครับผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกา ที่ศึกษาทางด้านการก่อการร้ายและก็ข่าวกรองทางการเงินโดยตรง ก็มุ่งมั่นครับบอกว่าทางการของสหรัฐอเมริกาจะศึกษาผลกระทบกับการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับหุ้นส่วนและพันธมิตรอย่างรอบด้านที่สุด แต่ก็น่าคิดทีเดียวนะครับสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่เพียงแต่รัสเซียเองและก็ชาติที่อเมริกาเห็นว่ามีความขัดแย้งทางเศรษฐกิจกันด้วยครับคุณผู้ชมคุณทวิรัตน์